ปาล์มเจอปาล์มอีกแล้ว
สว่างจัง
โอ้โห
โอ้โหเราใจสุด
มาพาไปบึ้ม
ผมไปไปกับปาล์มแล้วบึ้ม
ไงนี่ไง
ปาล์มอย่าเดินอย่างนี้เขาได้กิน
เนี่ยมาแถวนี้แล้วเนี่ย
ปาล์มย่อไหม
มองทำไมเราไปสิ <laughs> เห็นก่อนแล้ว เอื้อ
เฮ้ยจุ๊บเข้าก่อนปาล์มเอาของ
ๆเอาไปละ
ไปดูมาเลย
เอาให้ เอาปาล์มมาเอา
โอ้ยยังไม่ทันจะอะไรเลยเนี่ย อะไรวะ
เอา
วะ โอ้โห
โอ้แล้วอยู่นู่นกันหมดเลยโคตรไกลอ่ะ โอ้โหโคตรไกลอ่ะ
เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเว้ย มาเว้ย มาเว้ย มาเว้ยหนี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 
ปาล์ม
บอกแล้ว
โคตรไกลอ่ะเออไม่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 กูจะตายคนแรกแล้ว
ปาล์มมาแล้วมาแล้ว
ไม
ผมไปแล้ว
่
โอ้โห
มาไออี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 มาช่วยกูหน่อยสิครับผม
ใจเราใจ ไปแป๊บ รอก่อย
แล้วคอยแล้วคอยเดี๋ยวไปแล้ว
เออเอยเด็กที่ไหนวะ
ด้วย
เอาปาล์มโดนเหรอ
ช่วยด้วย
ไปแล้ว
ถอนแม่งเลยมาแขวนทำไม โอ้โอ้
ปาล์มอยู่ไหนอะ
ขอสมาธิที
โดนแล้ว
โอเค
ถอนถอนซะเลยนี่ ถอนซะเลย
วิ่งแป๊บ
ไปทางไหนอะ
มาแขวนใช่ไหมมาแขวนใช่ไหม
แขวนแน่เลยวะ
เอออยู่ใกล้ๆฉันด้วย
ไม่ให้แขวน ไม่ให้แขวนไม่แขวนใช่ไหม
ปาล์มรอแป๊บ
ไปแล้วไปแล้ว
อืม ถอนซะเลย
เอาโกดังไปแล้ว
กำลังไปกำลังไป รอก่อน รอก่อน
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ครับ
เดี๋ยวปั๊ม
เอ้าโอเค
เฮ้ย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 
งานเป็นงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแถวนี้
ซ่อมทีซ่อมที
ใช้สูตรวิกฤตก่อนสูตรวิกฤตได้ผล
พูดอะไร
หลบหลังต้นไม้เนี่ย
นี่แหละมาหาผมแล้ว
รู้ได้ไงวะหลบหลังต้นไม้ซ่อมที
อะไรเราพี่โฟกไปดิไป จุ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 เงียบเงียบๆไว้ คนดูอย่าบอก
เฮ้ย มาเว้ย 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 มาเว้ยปามปามปามมาปามมาปามมาซ่อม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 
อ้าวพอดีเลย
มาตามผมแล้ว
เฮ้ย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 
ซ่อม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 
โอ้โหเสียงเลื่อย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลากมาทางนี้
เฮ้ยใครลากมาอย่ามาทางนี้
ไอ้สะดุ้งเลย
นั่นไง
ก่อน
นั่นไง
ไปทางอื่นซ่อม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 
นั่นไงนั่นไง
โสมากแม่เขายืนนิ่งเลยนะ
เฮ้ย
ดูดิเขายืนมองอ่ะหวยสะดุ้งเลยมือสั่นแล้ว
บอกวะ
อีกแล้ว
ผมบอกวะ
โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ทำไปทำไป
ตายคนแรกครับผม
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
อีกแล้วอ่ะเฮ้ยจะหลุดจะหลุดต้องหลุด
หลุดไหมหลุดไหม
ไม่รู้ที่อย่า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 อ๋ออ๋ออันนี้ใช่ไหมกดอยู่ใช่ไหม
หลุดหลุด หลุดหลุดหลุด ไปไป
เออหนีหนี
เฮ้ยไปอยู่ข้างๆเลยดีกว่า กำลังซ่อมอยู่เลย
ซ่อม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 สิซ่อม
หลบก่อนหัวใจเต้น
โอ้ใกล้ฮุกใกล้ฮุกไม่ไม่
ซ่อมสิครับ ซ่อมสิครับ
ไม่
ผมจะไม่ตายคนแรกครับ
เลยไปละ
ผมตายคนแรกแน่นอนแน่นอน
ไปละ ทิ้งละ
เฮ้ยอย่าวิ่งดิอย่าวิ่งอย่าวิ่งมันเห็นเลย
ไอ้
นั่นไงครับ
เอา
นอนอีกหนึ่งทีครับ
เอาโห ล้มอยู่ข้างหน้าเลย ไปซ่อมเครื่อง ซ่อมเสร็จ เอา
ฮุก
ตั้งใจทำให้ระเบิดจะดี ตรงนี้มันมี
ฮุกฮุกฮุกนี้ถอนยัง
เตา
โอ้โหยโอ้โหยตายอื้อหือตายน้องวัวทั้งนั้นเลย
หมูไม่ใช่เหรอ
ตายน้องวัวด้วย
ใต้วัว
ไปแล้ว ไปไปไปที่ไหนอะเดินวนเดินวน
โอ้
โป๊ไปแขนเลยวะจงกรมอยู่ตรงเนี้ย
อือหือ
พี่โฟกไม่ปล่อยไว้
ไปนู่นแล้วไปแล้ว ไปทางใครไม่รู้ซ่อมอยู่อ่ะใครซ่อม
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าว ชิบหายแล้ว
รอรอรอให้มันอยู่ใกล้
เอือไปไปไปช่วยเร็วๆ
มาอยู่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 
อืม
อันเล่ๆพี่โฟกอย่า
คุณแม่
อย่าสิพี่โฟก
คุณ
ชิงเลยชิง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 
วิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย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 เอือเอื้อโดนดึงตูด
เดิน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  เดิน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 ไปตรงต้นไม้ตรงนู้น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 ไกลๆนู่นไกลๆนู่น
และไอ้นี่ก๊อตมันก็ให้ตูไปโดนแขวนแทน
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ซ่อมซ่อมซ่อม
ซ่อมใครอ่ะ
เดินมาทีเดินมาทีเดินมาจะซ่อมให้
เดินไหนอ่ะ
เดินถอยกลับมา
ตายครับ ตายแล้วครับ ตายแล้วครับ
เรียบร้อยไปหนึ่ง
เรียบร้อย โอ
ซ่อมซ่อมเค้รื่องต่อเลย
ขึ้นสวรรค์
ไปซ่อมเครื่องสิครับรออะไร
ดูดิ ดูดิโถ
นี่นี่เข้าเดินมาทางมากลับมากลับมามีเครื่องหนึ่งกลับมามีเครื่องหนึ่ง
โอ้ไม่อยากอยู่ทางนี้เลยอ่ะ
ไหนเราดูแอ
ที่เปลี่ยนกันได้ไหมย
หัวใจเต้นว่ะ
ดูแอนนี่ก็อตกันดีกว่าว่าแอนนี่ก็อตจะตายไหมส่องแอนนี่ก็อตดีกว่า ตายครับผม
ทำเลยล้ม
นั่น
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
วะหมาบอกวะหมาบอกวะหมาบอกวะ
มาแล้ว
มาเว้ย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 
ย่อทำไมไปย่อทำไมวิ่งตัดหน้าฆาตกรอีก
เฮ้ยวิ่งตัด
ตามติดชีวิตอันนี้ก๊อต
คนอย่าทำผม
อันนี้ก๊อตจะโดนไหมนั่นมาแล้วไฟแดงมาแล้ว ไฟแดงมาแล้ว
ตะก้อน
แบะ
มือกูสั่นอีกแล้ว
เออหูสัน
สองหน้าเลย
อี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 อย่าวิ่งดิย่อไว้ดิย่อเขาลงข้าวโพดไว้ดิ
โอ้ยมันจะย่อยังไงอ่ะ ไม่ต้องหรอก
มันวิ่งอะเห็นรอยวิ่ง มันเห็นรอยวิ่ง
เห็นเลยวิ่งให้เดินเดิน
เดินนั่งนั่งนั่งไว้ในดงข้าวโพดอะเออนั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้ แบะ
เก็บอีกคนภาค
ความซ่อมอยู่ปะ
เจอแล้ว
หาย
ไปหากล่องไปหากล่อง ไปหากล่องพยาบาล
ไม่เล่น Survivor บ่อยว่ะ แม่ง
โอ้ยมันอยู่แถวเนี้ยทำไงอ่ะ
ปาล์มโดนไล่อยู่ไง ไม่ต้องกลัว
ป้าเหรอ
โดนไล่อยู่
ป้าผมเสียงแม่ดิ
นี่เครื่องมัน
เรามาดูคนโดนไล่ดีกว่า
เดินกลับมาเดินกลับมาไอ้ที่ก๊อตเดินกลับมาตรงไอ้รถเมื่อกี้
รถเหรอ
ปาล์มอย่าวิ่งมันเห็นรอยวิ่งสีแดงแดง
อย่าซ่อม
อ้าวเหรอ
ๆเออ
มา
อยู่ไกลก็เห็นเหรอ
เห็นเห็นเป็นทาง
เห็นเห็นหมด
ย่อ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 ไว้ย่อไว้
ไหนอะพี่กิ๊กอยู่ไหน
ต่อหน้าต่อตา
ยืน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 ระหว่างดงข้าวโพดไว้เขาจะไม่เห็นหรอก มันมองยาก
ต่อหน้าต่อตา
ตรงที่ซ่อมอะตรงที่ซ่อมอะตรงที่เครื่องเมื่อกี้
โอ้ยอยู่ไหนก็
ถูกปะเนี่ยอยู่ตรงไหนวะ
รอดเฉย
ไม่รู้
รอดเฉย
ซ่อมต่อเลยแล้วกัน
ซ่อมไปเลยซ่อมไปเลยครับ
ทำเลยอยู่แถวนี้แหละ
แรกจนได้ดังคำที่ว่าคนเราไม่มีทางหนีโชคชะเอ้ยมาโถเอ้ย
ชิบหาย
มันพลาดนิดหน่อยเอง
มาว่ะ มาว่ะ มาว่ะ
เฮ้ย หลังพี่หลัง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  เฮ้ยฮุกนี้ยังไม่ได้ถอนนะ
บามอย่าวิ่งตาม
นิดเดียว
บอกวิ่ง
เราไปดูพิกิต
ปั่น
เว้ยเหรอ
โดน
เครื่องเลยเว้ย ปั่นเครื่องเลยเว้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโดนโดนโดน
นั่น
ตามซ่อมเลยดิ
เอ้า แหมดัก
ตามหิวหน่อย
จุกจุกจุกซ่อมไปซ่อมไป
ป่ามันไม่ ไอ้เชี่ยมันเดินหายแล้วเนี่ย
มานี่มานี่มีแผนที่
อ๋อ หิวน้อยอ่า
แอนแน่เกือบโดน
แหม่ หลบทันเว้ย
เฮ้ย sorry sorry
มาแล้วมาแล้วมาเอ้ยไม่โดนอ้าวรู้อีก <laughs> แบะไหมแบะไหมแบะไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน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 ชิบหายชิบหายชิบหายไงกูว่าแล้ว
แบะ หลังแหก
โอ้ยอยู่ไกลอยู่ไกล
เฮ้ ยโอ้โหฮุกอยู่ใกล้ด้วย
มาเร็ว
เห็นปะเนี่ย เห็นว่ะแขวนสิ ไม่เฝ้าไม่เฝ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเดี๋ยวปาล์มปาล์มไม่ต้องแล้ว
อ้าวถักเปียกันอยู่นั่นแหละ
ซ่อมให้เสร็จก่อนซ่อมให้เสร็จก่อนยืนให้ก่อนยืนให้เต็มก่อน
ปาล์มไปหลบหลบหลบ
หลังแหกเกมมิ่ง
วิ่งวนอยู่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 
ปาล์มเร็วปาล์มเร็วซ่อมซ่อม
วิ่งวนอยู่ซ่อมไว้ซ่อมไว้
ไปทางไหนต่อปาล์ม
เออ ซ่อมเครื่องดิ
ให้ปาล์มหาเครื่องให้ปาล์มมีแผนที่ปาล์มไปไหนแล้ววะ
ทางนี้ทางนี้เอาไปไหนละตามมาดิ
ก็จะไปรู้ว่าอยู่ไหน
อีกสองเครื่องเอง
เอาแผนที่หมดว่ะ
เดี๋ยวกด space แป๊บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าว
เห็นอยู่อยู่ฝั่งนี้แล้ว
เสียงคีย์บอร์ดแบบเรียวตามยังวนอยู่ยังวนอยู่ยังวนอยู่วนอยู่ซ่อมเลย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 วนอยู่วนอยู่
ไงเจอแล้วเจอแล้ว เอาหายไปไหนละตามมาดิ
หาไม่เจอแล้วว่า ไม่เป็นไร
มันก็แยกไปคนละเครื่องเลยแยกไปคนละเครื่อง
เฮ้ยหัวใจเต้นว่ะ
แยกไปคนละเครื่องแยกไปคนละเครื่อง
มาว่ะ
ไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะปาเลยมาทางนี้มีเครื่องหนึ่ง
เอาเดินผ่านเฉยเลย
มาละ
อยู่ในตู้อ่ะ
ไปแล้วไปแล้วเอาแล้วเหลือไอ้นี่ก๊อตคนเดียวหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ย
ตาปามอย่าอยู่นาน
กลัว
แล้ว
เครื่องเดี๋ยวตู้ระเบิด เราไม่เห็นแต่ฆาตกรมันเห็นว่ามันระเบิด
โคตรวังเวง
เอาวะได้คะแนนช่วยเยอะที่ co-op เลยโหคะแนนนำเชียว
เอาแล้วครับ ตึกตักแล้วครับ ตึกตักแล้วครับ โดนแล้วครับหนึ่งแผลครับ เอาแล้วครับ จะเหลือแอนนี่ก๊อตคนเดียวหรือไม่เราจะมาดูกัน เราจะมาดูความชิบหายของแอนนี่ก๊อตกัน
ปากดีเดี๋ยวก่อนเด้อ
ซ่อมทีอันนี้ก๊อตซ่อมทีนั่นไงเครื่องเนี้ย
นั่นไงนั่นไง
หาอยู่
นั่นน่ะ
นั่นไงหลังหักเกมมิ่ง
เอา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปไปไปอย่าพึ่ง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 ข้ามไปข้ามข้ามข้ามเร็วหมอบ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 
ดีซ่อมดีๆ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 
เออหมอบไปหมอบไปหมอบไปไม่เห็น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 เฮ้ยเห็นอย่าไปอยู่ใกล้เดี๋ยวตีโดนนั่นพูดยังไม่ทันจบ
ไปเกาะกำแพงเลยเกาะกำแพงเลย
โอ้ยอยู่เก็บ
ไม่
ฮะ
พูดยังไม่ทันขาดคำว่าอย่าไปอยู่ไกล
รีบเกาะกำแพงไว้เกาะกำแพงไว้
ไม่รู้ว่าดีจะข้ามได้
เออมาเกาะกำแพง
มันตีได้สิ
วนขวาไปวนไปดิไปดิไปไปเลยไปเลย อย่าวนกลับมาเลยไปเลย
เอาแล้วครับแอนนี่ก็อตเหลือคนเดียวแล้วคร
เลยไปเลยเลัยไปเลยเลยไปเลย
บ เอาแล้วคร
เลยไปัเลยเลยไปเลยเลยไปเลยซ่อมอีกเครื่อง
บ
กลัว
หนึ่ง
งานงานเข้าเกมมิ่งครับ
อย่า
อย่าเดินกลางๆดิเดินรอบๆไว้
เอาไปข้างหน้า
โอ้
เออ
นั่นนั่นเอ้ยเอ้ยนั่นวิ่งผ่านหน้าไปไปช่วยดิไปช่วยดิ
ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
คนที่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผ่านไปแล้ว
ความตายเหรออ้าว
ไปแล้วเหลือคนเดียว
ขอยอมตาย
เนี่ยเครื่องหนึ่งอยู่ข้างหน้าไปซ่อมดิ
เลย เฮ้ยอย่ายอมอย่ายอม
ย้อนกลับทำไมเล่า ข้างหน้ามี
เอาไม่รู้อะ
มีอยู่ข้างหน้านั่นน่ะมองข้างบนเห็นไหมมีรอยไฟอยู่
นั่นน่ะนั่นน่ะกระกระพริบกระพริบอยู่อะ
เออ นั่นแหละหัวแกเสร็จแล้วด้วยทั้งนั้นน่ะ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ซ่อมเลยซ่อมเลยจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวเอง
เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าป้าจะรอดหรือไม่
ตอนนี้อย่าให้พังนะแล้วกันซ่อมอะ
บึ้มไหมบึ้มไหมบึ้มดิ
อย่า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 
บึ้มเหอะจะได้ตายหมู่
นี่ก็ลุ้นว่าจะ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 หมดหรือเปล่า
บึ้ม บึ้มเหอะจะได้ตายหมู่
เฮ้ยหาท่อก็ได้เว้ย
เอาวะ ไม่ซ่อมซ่อม
เสร็จแล้วล็อกขอบไป
ซ่อมซ่อมไว้จะได้เปิดประตูได้แล้วก็หาเออ
ซ่อมแล้วล็อกขอบไป ล็อกขอบไปล็อกขอบไป ล็อกขอบไปนั่นไงใกล้ๆวิ่งเลยวิ่ง วิ่งแล้ว slow ไว้ slow ไว้ slow ไว้
เฮ้ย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 
slow ไว้
มาแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
ระวังระวัง
slow ไว้ slow ไว้อย่าให้รู้อย่าให้เห็น
slow ไว้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกต้องมาเช็คแน่โฟกต้องมาเช็คแน่
เร็ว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 
เปิดเลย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 
เฮ้ยเว้ย
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
เอาแล้วนี่ก็จะรอดไหม
จะรอดมาอ่ะอ่ะตึกตักตึกตันนั่นน่ะอยู่ทางซ้ายเมื่อกี้ยัง
นี่ก็จะรอดไหม
มาแล้ว
ไม่เห็นเลย
หนีสิครับ
เอาแล้วหมอบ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 อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
มอบมอบมอบ
อย่าวิ่ง เอ้าเจอ แบะหลังหัก
หาท่อหาท่อหาท่อแล้ว
เอ๊ะหาท่อเร็วหาท่อเร็ว
ตายแน่เลย มาแล้ว
หาท่อเกมมิ่ง
มาแล้วข้างหลังมาแล้วข้ามเลยครับ
เอ้ยเจอหลบหลบให้ได้หลบให้รอดหลบให้รอดหลบให้รอด
ที่ผมตายเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รอดเราไม่รอดเราไม่รอด
หนีให้รอดหนีให้รอด
ดักแน่เลยสวยเสียงอยู่ทางขวาเมื่อกี้ ย่อไว้ย่อไว้ อย่าวิ่งอย่าวิ่งเฉยเฉยอย่าวิ่ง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 
ย่อย่ออย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปไปอีกฝั่งหนึ่งเลยไปอีกฝั่งหนึ่งเลยเดินไปอีกฝั่งเลย
พี่โฟกดูไลฟ์ป่าวะ
ขวาขวาประตูอยู่ขวาประตูอยู่ขวาใช่ไหมใช่ไหมประตูป่ะประตูป่ะ
เสียงอะไร
เออนี่ประตูซ้าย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 ไปทางไหนขวา
ใช่ใช่นะประตูประตู ขวา เออตรงนั่นแหละตรงไปดิ
ประตูอยู่ข้างหน้านั่นไง ตรงไปดิ
อย่าวิ่งนะ
วิ่งมานี่แน่เลยว่ะวิ่งมานี่แน่เลยว่ะ
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ ไม่เป็นไร เปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อน
ขวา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 ไอ้นี่ก็ขวา ขวา
ขวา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 
ขวาขวานะมันซ้าย
มาจะไปไหนแล้ววน
ใช่ รถ
เออ ตรงไปนั่นน่ะ
ขวา
ยังไง
เออ
ประตูอยู่นี่เปิดดิ
อย่าวิ่ง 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 อย่าวิ่ง
โคตรหลุนเนี่ย
เอาแล้วจะรอดไหมเอาแล้ว
เปิดไปเลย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 
หลังหลังมาหลังมากำลังกำลังเห็นเสียงกำลังมา
เปิดสุดเลยเปิดสุดเลยเปิดสุดเลย รอดว่ะคิดว่ารอดว่ะ
เอ๊ะพี่โฟกมาแล้วพี่โฟก
รอดเว้ย รอดเว้ย
พี่โฟกมาแล้วพี่โฟก
เรียบร้อย
โอ้ยค่ะ
ผมรอด
รอดหนึ่งเฉย
รอดเฉย
ค่ะอุ้ย
ผมนี่เหนื่อยเลย
โอ้โหลุ้นที่ผ่าน
ผมพี่ปืนสัญสัญญาค่ะ
โอ้ยหนีได้ไงวะเอ๊ะ
ผมนี่เหนื่อยเลย
โคตรลุ้นเลย เอาเนี่ยเป็นสิครับรออะไร
เฮ้ยเปลี่ยนตัวมั่ง เดี๋ยวไปกินข้าว
เอาเปลี่ยนตัวเอามีใครเหลือ
ใคร JF เรียก JF มา
โอ้โห นี่ก็ทำไมโหดจังวะ
โอ้ยโอ้ย
ต้องบอกหมดอ่ะไม่งั้นไปไม่ถูก
โคตรโหด หา
ตอนนั้นนึกไปบ้างบางไหนอ่างอ่ะ
จ้า
งะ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 
ที่อ่างสวยมากมาก
ขอบคุณค่ะน้ำมันสวยมากมาก
เด็กโกหก
เรียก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 คนมาแทน
อันนี้ใส่ให้อายดูนะ
ค่ะค่ะได้ได้ค่ะ
ไปเรียกเรียกใครมาเล่น
ใครอ่ะ ไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลย
ไม่ต้องชวน
โอ้โหอะไรวะทำคนดูผิดหวังเหรอ
ไม่ตาย
ไม่รู้
ไม่ตาย
ไม่ตายว่ะ
เจ๊
ไม่ไม่
ฮัลโหล
นั่นมันอย่างเดียวจากทางนี้เจอแบบ
Is a joy channel what
เดินเจอลูกเดินตามเลย
หา หาอาสาสมัครหนึ่งคน
ทำไมใครไป
อะไร
อันนี้อันนี้ก๊อตมันจะหนี
เหรอ
นี่เล่นนี่เล่นปั๊มอยู่ ไปไป
วิ่งกันยาวๆ
โอ้ ดูดิ ไม่มีใครมาเลย
ไงมา
ไอแบบ